สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าหนุ่ม ผมมีบ้านอยู่ท้ายๆของหมู่บ้านเลยครับ ผมเป็นผู้ชายที่รักสนุก แล้วก็ชอบเที่ยวหาอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ผมก็เลยยังไม่ได้มีเมียนะครับ ผมอยู่ตัวคนเดียวมานานแล้ว และพ่อกับแม่ของผม ท่านก็ทิ้งมรดกที่นาเอาไว้ให้ผมจำนวน10ไร่ หลังจากที่ผมทำงานที่นาจนเสร็จแล้ว ผมก็ชอบไปเที่ยวหาเพื่อนของผมอยู่เสมอๆนะครับ มันมีชื่อว่าเชษฐ์แล้วก็มีนิสัยคล้ายๆกับผม เราทั้งสองคนก็เข้ากันได้ แล้วก็ชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่มันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแบบผมนะสิครับ อยู่กับแม่ของมันที่ชื่อว่าน้าปิ่น น้าปิ่นเป็นคนที่สวยนะครับ และอายุแค่40ปลายๆเอง น้าปิ่นเธอเป็นแม่ค้าขายขนมจีนอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับ ส่วนตัวของผมเองชอบไปกินฝีมือของน้าปิ่น เพราะว่ามันอร่อยมากๆ เมื่อผมกำลังออกไปเที่ยวกับเชษฐ์ตามปกติเหมือนกับทุกวัน น้าปิ่นที่ขายขนมจีนอยู่ เธอเอ่ยถามมาว่า อ้าว ทั้งสองคน นั่นกำลังจะออกไปไหนกันน่ะ พักเนี้ยเที่ยวกันบ่อยเกินไปแล้วนะ ไม่นอนหลับพักผ่อนกันบ้าง พรุ่งเนี้ยไม่ต้องทำงานกันหรือไง เชษก็รีบตอบทันที คืนนี้ผมกับหนุ่มไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกครับแม่ ที่นากันสักหน่อยน่ะ เห็นไอ้หนุ่มมันบอกว่าตอนนี้กำลังเยอะเลย เดี๋ยวผมกับหนุ่มขอตัวก่อนนะแม่นะ น้าปิ่นก็เลยบอกว่าแปลว่าคืนนี้คงจะเมากันอีกแล้วสิท่าเนี่ย งั้นอย่ากลับให้มันดึกดื่นมากก็แล้วกันนะ แม่ไม่อยากนอนคนเดียวน่ะ แม่กลัว ภาคเนี้ยยิ่งมีหนุ่มแก่ๆในหมู่บ้าน มองดูท่าทางไม่ค่อยจะดีอยู่ แม่ไม่อยากไว้ใจใครเลยอะ ผมกับเชษฐ์รีบเดินตรงดิ่งไปที่นาทันที เราทั้งสองคนได้ช่วยกันจับกบและเขียดอย่างสนุกสนาน ในขณะเดียวกัน ผมก็เลยเอ่ยถามเชษฐ์ไปว่า อ้าวเชษฐ์ทำไมไม่ให้แม่ของเองหาพ่อใหม่มาให้ล่ะวะ แม่ของเองก็ยังดูสวยอยู่นี่หว่า ไม่น่าปล่อยเอาไว้นี่ มันเสียของเปล่าๆนะ เห็นแล้วก็เสียดายของ เชษฐ์ที่กำลังเอากบใส่กระสอบอยู่นั้น มันก็เอ่ยบอกว่า อ้าวไอ้นี่ จู่ๆจะหาผัวให้แม่ของข้าซะงั้น ข้าอยู่กับแม่ของข้าสองคนได้นะเว้ย คนอื่นไม่ต้องมายุ่งกับข้า แม่ของข้าจะสวยหรือว่าไม่สวย มันเรื่องของเขา มันเกี่ยวอะไรกับเองด้วยวะ หรือว่าเองแอบมองแม่ของข้าอยู่วะ ให้ดีให้ดี อย่านะเว้ย ผมตอบมันไปว่า นี่เองจะบ้าเหรอเชษฐ์ข้าก็แค่ถามเองเฉยๆ ข้าไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยนี่ เองอย่ามามั่วนะเว้ย ข้าไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น จริงๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว ตัวผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แต่ทุกๆครั้งที่ผมไปหาเชษฐ์ที่บ้านน้าปิ่นก็ชอบมองผม แล้วก็ส่งยิ้มให้ มันทำให้ผมก็แอบคิดไปไกลเหมือนกัน ว่าน้าปิ่นนั้นคงแอบชอบผมอยู่ ผมก็เลยเลิกคิดไปแล้ว เมื่อเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการกันแล้ว เราทั้งสองคนก็เลยไปที่ร้านค้าของหมู่บ้าน แล้วก็ไปซื้อเหล้าเอากลับมาดื่มกัน ขวดแรกไม่เป็นไรหรอกครับ พอขวดต่อมาเท่านั้นแหละ ผมกับเชษฐ์เริ่มจะตั้งสติกันไม่อยู่แล้ว ต่างคนต่างเมา มานั่งร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน จนน้าปิ่นที่นอนอยู่ในบ้าน นอนไม่หลับ เธอจึงลุกขึ้นเดินมาออกมาจากห้องของเธอ แล้วก็เข้ามาหา อ้าวอ้าวทั้งสองคนเลย เลิกกินเหล้ากันได้แล้วนะ มันดึกมากแล้ว ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนกัน ไปไปข้าไปนอนกันได้แล้ว แล้วหนุ่มกลับบ้านไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหว หนุ่มนอนกับเชษที่นี่ก็ได้นะ ถ้าขืนกลับไปแบบเนี้ย มันคงไม่ดีแน่ๆ ผมที่กำลังเมาๆอยู่ ก็ได้แต่พยักหน้าให้ เชษก็เลยค่อยๆเดินเกาะบ้าน เข้าไปที่ห้องนอนของตัวเอง ส่วนตัวของผมนั้นจะลุกขึ้นเดินตาม แต่ผมมึนขึ้นมาทันที ในขณะที่ลุก ตัวของผมก็เลยเซไปเซมาน้าปิ่นรีบวิ่งเข้ามาประคองตัวของผม เห็นไหมล่ะ ว่าแล้วเมาขนาดเนี้ย ยังจะมานั่งกันอยู่อีกนะ ไปไป เดี๋ยวน้าจะพากลับเข้าไปในห้องของเชษเองนะน้าปิ่นนั้นพยายามคล้องแขนของผม พาไปส่งที่ห้องของเชษสุดยอดไปเลยอะหุ่นอย่างกับนายแบบเลย แบบนี้ชอบมากๆ อะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หรือว่าผมอาจจะเมามากเกินไป หูของผมก็เลยฝาด แว่วๆเองก็ได้ เมื่อมาถึงที่ห้องนอนน้าปิ่นให้ผมนอนข้างๆเชษก่อนที่เธอจะเดินกลับไปที่ห้องนอนของเธอ รุ่งเช้าผมกับเชษยังคงนอนที่เดิม หลับตาอย่างกับว่าดื่มเหล้าเยอะขนาดนั้น เช้าตื่นไหวก็ให้มันรู้กันไปน้าปิ่นที่ตื่นเช้าขึ้นมา เธอก็เลยไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตามภาษาของเธอ แล้วก็เดินเข้าไปปลุกพวกเราทั้งสองคนให้ตื่น เชษเชษตื่นได้แล้วลูก มันเช้าแล้วนะ ไม่คิดจะลุกขึ้นไปทำงานทำการกันบ้างหรือไงเนี่ย นอนหลับเป็นตายกันอยู่ได้ เชษที่กำลังนอนอยู่นั้น มันก็ได้แต่ทำเสียงอืออือแล้วก็พลิกตัวหลับต่อ โดยที่ไม่ได้สนใจการปลุกของน้าปิ่นเลยสักนิด แล้วน้าปิ่นก็ดูเหมือนว่าจะถอนหายใจออกมา เฮ้อ สงสัยคงจะไม่ตื่นแน่ๆ หยุดงานอีกแล้ววันนี้ มีลูกชายมันก็แบบนี้แหละนางั้นไม่เป็นไร ปล่อยให้นอนไปก็แล้วกัน ผมก็คิดว่าเธอจะออกไปขายขนมจีน แต่ที่ไหนได้ เธอเดินตรงมาที่ผม แล้วก็ปลุกผมเช่นกัน หนุ่มๆ เช้าแล้วจ้ะ ตื่นได้แล้ว หนุ่มไม่ได้ออกไปทำงานที่นาเหรอ เดี๋ยวมันจะสายเอานะหนุ่ม หรือว่าหนุ่มไม่มีงานเหรอจ๊ะ นะจะได้ไม่ต้องรบกวนไง ผมตอนนี้ยังไม่ส่างเมาเลยครับ ผมก็ได้นอนนิ่งๆ เหมือนคนไม่ได้ยินที่น้าปิ่นพูด สักพักน้าปิ่นก็กลับไป ทำไมคนที่มาชอบเราไม่มีหุ่นแบบนี้มั่งนะ มีแต่คนอะไรก็ไม่รู้ อยากเจอผู้ชายหุ่นดีๆ แบบนี้บ้างจัง ชีวิตคงจะน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยอะ ขนาดเราเห็นหนุ่ม หัวใจของเราอะแทบละลายเลย แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ เธอพูดไปพร้อมกับจับแขนของผม ผมที่นอนฟังอยู่ ไม่คิดว่าแม่ของหนุ่มจะพูด แล้วผมก็ตอบน้าปิ่นไปว่า ผมได้ฟังที่น้าพูดหมดแล้วนะครับ น้าอยากทำอะไรมันเรื่องของน้าเลย ผมจะอยู่เฉยๆ น้าจัดได้เลยนะครับ น้าปิ่นก็ตกใจ ไม่คิดว่าตัวของผมนั้นจะรู้สึกตัวตลอด เธอทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เธอเขินจนหน้าเธอแดง เธออายที่มีคนรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอก็รีบเดินออกไปขายขนมจีนต่อ และไม่เคยคุยหรือว่ามายุ่งกับผมอีกเลย ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรผิด เธอถึงไม่ยอมมองหน้าของผมเลย แต่ก็ดีแล้วครับ ผมกับเชษจะได้มองหน้ากันติดๆ หลังจากนั้นมาแม่เพื่อนคนนี้ก็ไม่เคยมายุ่งอะไรกับผมอีกเลยนะครับ